สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Naked ไอที
ไอ ที
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง ไอ ที
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ
ค่ะอยู่กับฝนนะคะ
และก็มิมค่ะ
ค่ะวันนี้แน่นอนเนาะเราก็มีแกดเจิตดีๆเนี่ยมานำเสนออีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็จะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกัน เครื่องก็ใหญ่อลังการงานสร้างมากนะคะ ดูดิ โอ้โห
เฮ้ยเหมือน ยู เอฟ โอ
ขนาดนั้นเลยเหรอขนาดนั้นเลย
จริงดาดีดาว
พี่พูดจริงๆนะ พี่เกรงอยู่ว่ามิมจะพูดคำนี้ออกมาหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
แล้วมิมก็พูดออกมา วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวแกดเจิตตัวนี้แล้วค่ะ ก็เรียกว่าเป็นหุ่นยนต์เลยก็ว่าได้เนาะเป็นเครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะนะคะ
ค่ะ
กับเจ้าตัวนี้เลย iRobot Roomba เก้าแปดศูนย์นั่นเองเออนี่
ค่ะ อ๋อ ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
นี่นะ
ดูดฝุ่นใช่ไหม
ใช่ดูดฝุ่นได้หน้าตามันเหมือนอะไรนะ
อืม อ๋อ ยู เอฟ โอ ดาดีดาว
เดี๋ยว
ยังไม่จบ
ไม่จบมันทำอะไรได้บ้างใช่ไหมคือต้องบอกก่อนว่าคือก่อนหน้านี้คือมิมก็ได้รีวิวไปแล้วเนาะสำหรับแบ่บพวกเครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะแบบนี้เจ้า iRobot Roomba เนี่ยแต่ว่าตัวก่อนหน้านี้เนี่ยคือมันก็เก่งแล้วนะ
ค่ะ ใช ค่ะ
มันก็ฉลาดแล้วนะ
เก่ง
มันก็แบบว่า
มันก็ไปดูดฝุ่น
ไปดูดฝุ่นไปสร้างแผนที่เก็บนู่นรายละเอียดนี่อะไรเงี้ยคือมันก็สามารถทำได้ค่อนข้างอัจฉริยะและทำได้ดีมากๆระดับหนึ่งละ
ตามห้อง ค่ะ ค่ะ
แล้วพอมาเป็นตัวใหม่ โอ้โห มันฉลาดกว่าเดิมอีกอะ
ก็คือดูดฝุ่นได้เหมือนเดิม
ก็ดูดฝุ่นได้เหมือนเดิม
แตกต่างตรงไหน
คือมันก็ยังดูดฝุ่นได้อะไรได้เหมือนเดิม
ค่ะ
แต่ว่าที่มันฉลาดขึ้นเนี่ยคือไม่ได้ไม่ต้องเดินสุ่มละ
อ๋อค่ะ
คือปกติใช่ไหมพอมันออกจากแท่นชาร์จปุ๊บ มันก็จะต้องแบบไปทำแผนที่ของตัวมันเองก่อนคือมันก็จะต้องไปละวิ่งตึ๊ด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 เก็บแผนที่อย่างเงี้ยไปดูก่อน
ใช่ ค่ะ ไปสำรวจก่อนใช่ไหม
ว่าตรงไหนเป็นอะไรยังไงแต่ว่าตัวนี้ความพิเศษของมันเนี่ย
ฝุ่นอืม ค่ะ
มันไม่ต้องสุ่มแล้วก็เพราะว่ามันมีกล้องนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหันหันให้ดูนิดนึงนะคะ
ว้าจริงเหรอ
นี่มันจะมีกล้อง
เออจริงด้วย
ตรงนี้นะคะเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
ก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นบ้านเราเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงอยู่ตรงไหน
ค่ะ
มันก็คือจะเก็บรายละเอียดได้เลย
คือไม่ต้องไปสร้างแผนที่แล้วใช่ไหมคะ
อืมมันก็ตรวจหาแผนที่แล้วก็
ไปส่องได้เลย
มันสร้างของมันได้เลย แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์
ค่ะ
ก็จะอยู่ตรงนี้นะ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำการตรวจจับพื้นผิว
อืม ค่ะ
ว่าไอ้ตรงที่มันวิ่งไปเนี่ยมันเป็นอะไร สมมุติว่าวิ่งไปโดนเอ่อตรงพรม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ มันก็จะรู้ละอ๋อตรงนี้เป็นพรม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องสั่งการให้เจ้าตัว iRobot เนี่ยมันเพิ่มแรงดูดขึ้นมา เพราะว่าในพรมมันก็จะมีฝุ่นอะไรมันก็จะฝังเข้าไปข้างในใช่ไหมก็จะต้องดูดแรงขึ้นอืม
อ๋อ ฝุ่นค่ะใช่ใช่ อื ม
มันก็จะได้ดูดสะอาดเออ
ฉลาดมากค่ะ
นะ แล้วก็ถ้ามันวิ่งไปที่อื่นพอจากพรมไปวิ่งพื้นปาเก้ พื้นไม้หรืออะไรเงี้ยปกติใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็จะลดแรงดูดลง เออก็แล้วแต่ตามสภาพพื้นผิวของมันเลยเวลาเราใช้งานทุกวันมันก็จะเริ่มจำละ
อ๋อโห ค่ะ
อ๋อ ตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่เฮ้ยสกปรกบ่อยๆ
โหมันฉลาดมาก
มันก็จะใช่มันก็จะไปทำงานของมันตรงนั้นก็คือ
ค่ะ
ก็จะทำให้พื้นบ้านเราเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้นด้วยนะ
สะอาด ค่ะ
และที่สำคัญเมื่อก่อนคือเหมือนแบบเราก็ต้องไปปล่อยมันออกจากแท่นชาร์จจากบ้านมันไปอะไรเงี้ยใช่ไหม
ค่ะให้มันไปสร้างค่ะอืม
เดี๋ยวนี้นะเราเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เลย
ฮะจริงเหรอ
ใช่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เลย แล้วก็สั่งงานแบบสมมุติว่าเรานั่งอยู่บนคุณนายอยู่
ค่ะ เป็นคุณนาย
แล้วก็ดูซีรีส์เกาหลีอยู่กำลังอันยองกำลัง
โดโยโดโย
พระเอกกำลังมา
โอ้ยไอ้บ้าผู้ชายอะ
กำลัง กำลังแบบว่าเฮ้ยแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกอุ๊ยตายละลืมไปว่าบ้านสกปรกหยิบโทรศัพท์มาสั่งได้เลย
เออ เออ สั่งเลย
ออกมาจากแท่นชาร์จ แล้วก็ให้ทำงานมันก็
ค่ะ ไปถู
เออจัด
เออไปดูดฝุ่น
งานทำอะไรของมันเองได้เลยนะแล้ววิ่งวิ่งถูถูไปอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เกิดแบตเตอรี่อ่อนโอ้ยฉันหมดแรงละ
ค่ะ ทำไงอะต้องไปจับมันมาชาร์จไหมคะ
ไม่ต้องมันฉลาดกว่านั้น พอมันรู้ตัวมันเริ่มจะหมดแรงเนี่ยมันก็จะวิ่งกลับบ้านมันเอง
ค่ะ โห
เออเพื่อไปชาร์จต่อ
โคตรฉลาดค่ะ
พอมันมีแรงเนี่ยมันก็ออกมาวิ่งใหม่ ก็คือสามารถทำได้และที่สำคัญ
อืม
ถ้าเราออกไปนอกบ้าน
ค่ะ
เราจัดตารางไว้เลย สมมติว่า สิบโมงเช้า
ค่ะ
แกต้องออกมาดูดตรงห้องนั่งเล่นนะ
อืม ค่ะ
แล้วพอดูดเสร็จ สักช่วงเที่ยง แกเข้าไปดูดในห้องนอนนะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย คือสั่งได้ว่าให้ไปดูดตรงไหนอะไรยังไง
ค่ะ
คือจัดตารางงานให้มันได้หมดเลย
โอ้โห คุ้มคุ้มมากๆหยอดกระปุกก่อน
ใช่ไหม หยอดกระปุกก่อน หยอดไปเรื่อยๆนะ
<laughs> น่าสนใจค่ะ
แต่ก็โอเคค่ะ คุ้มค่าเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่า คือฝนเชื่อว่าแม่บ้านอ่ะจะต้องแบบเห็นเราต้องแบบโอ้
ชอบแน่ๆเลยอืม
ตาโต ต้องแบบว่าร้อง ว้าว
ค่ะ <laughs> โอเค
นี่นะคือจะค่อนข้างอินเพราะว่า
ขอขออีกทีนึงได้ไหมคะ
จะต้องแบบเห็นว่า อุ๊ปส์ ว้าว ต้อง
ถ้าถามว่าอยากได้ใช่ไหมเออ
อยากได้แต่ว่าก็เดี๋ยวเก็บตังค์นิดนึง
นะ หรือไม่ก็ไปขอตามคุณสามีก็ได้นะคะ
ค่ะ แต่ขอได้แต่ให้ไม่ให้อีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> ใช่
ถ้าไม่ให้มาทำมาทำ
นะใช่ ไปกว่าถูเองนะ
จะได้รู้ซึ้งรู้สึกนะคะอ่ะ
ค่ะ ใช
โอ่เคก็ดีมากๆเลยสำหรับเครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการพัฒนาจากรุ่นเก่ารุ่นก่อนนะ
ค่ะ
อย่างที่เราเคยรีวิวไปแล้วเนี่ยก็พัฒนาให้มันใช่ให้ฉลาดมากขึ้นใช้งานได้มากขึ้น
ค่ะ ไปเรื่อยๆใช่ไหม ครั้งหน้ามานี่อาจจะเป็นแบบเอ่อตุ๊กตายาง
โอ้โห
สามารถกวาดถูได้อะไรอย่างงี้สั่งการได้
อันเนี้ยคุณพ่อบ้านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยอยากจะได้ขึ้นมาก็ได้นะ
ชอบเลยจ้ะ เออ
นะรอดูก็เดี๋ยวถ้ามันมีจริงๆเดี๋ยว
ค่ะ
Naked ไอ ที จะเอามารีวิวให้ดูนะคะ
ใช่ ค่ะสำหรับแกดเจิตตัวนี้นะคะมิมก็ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยรีวิวไปแล้วเนี่ยคิดว่ามันเจ๋งแล้ว พอมาวันนี้เนี่ยเจ๋งแล้วก็ฉลาดกว่าอีก ก็ชอบมากๆเลยค่ะ
สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะที่ชอบเป็นพิเศษเลยเนี่ยฝนชอบที่มันสามารถสั่งงานจากสมาร์ทโฟนของเราได้เลยค่ะและที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่บ้านเนี่ยเราก็จัดตารางงานได้เลยแค่นี้เนี่ยก็ง่ายสบายค่ะขอบอกเลยนะคะว่า iRobot Roomba เก้าแปดศูนย์ ตัวนี้เหมาะกับคุณนายอย่างฝนมากเลยค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว iRobot Roomba เก้าแปดศูนย์ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็กิ๊บเก๋ยูเรกา
กิ๊บเก๋มาอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้โดนแซวไปไม่กล้าพูดเลย เจ๊มาเล่นต่อ โอเค โอเค
เห็นน้องพูดแล้วพูดตาม
เออ เฮ้ยมันนานจริงนะคำเนี้ยเออตั้งแต่อะไรนะ
นานมากนานมากไม่เป็นไร
สตีเล็กเหรอ
ตีเลย
โอเค
จำได้ไหม
เฮ้ย ก็ถามเจ๊แหละ
อ๋อเหรอเหรอ อ่าโอเคก็
ค่ะ
ลองมาดูแล้วกันนะคะคือถ้าสมมติว่าใครเนี่ยอยากจะมาเห็นตัวจริงมาได้เลยนะคะที่
ค่ะ
iStudio by Com เซเว่น ทุกสาขาสอบถามพนักงานก็ได้นะว่าการทำงานอะไรเป็นยังไงก็มาลองดูได้นะจ๊ะแล้วก็แน่นอนคราวหน้าเราก็จะมีแกดเจิตเนี่ยมารีวิวกันอีกแต่จะเป็นอะไรนั้นฝากติดตามด้วยละกันนะคะอย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด
ค่ะ ใช่
Subscribe กันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการ Naked ไอที
Naked ไอที รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง ไอ ที
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ
ค่ะส่วนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บาย
กิ๊บเก๋อยู่เลยค่ะ